สำหรับใครที่อยากจะเริ่มเล่น Anime Adventure แต่กว่าจะหาเพชรได้มันโคตรที่จะนาน ผมแนะนำร้าน Nemo shop มีทั้งไก่เพชรหลายราคา บริการฟาร์มเพชร จำหน่ายตัวละครหายาก หรือ gift game pass แบบ Anime Adventure นอกจากนี้ยังมีอีกหลาย map ด้วย เช่น gift ผลถาวร ไก่ตัน gift game pass หรือบริการฟาร์ม map Blox Fruits และยังมีบริการต่างๆของ map Fisch map Pet Simulator อีกเยอะแยะมากมาย หากใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูในเว็บของ Nemo Shop หรือสอบถามได้ที่เพจ Nemo Shop เลยนะจ๊ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Roblox Map Anime Adventure นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเออบอกสิ่งที่ควรหาไว้ก่อนที่จะอัปเดต ทุกคนก็น่าจะทราบข่าวกันแล้วนะครับว่า Anime Adventure เนี่ยกำลังจะอัปเดตแล้ว ใกล้ใกล้อัปเดตใช้คำนี้ดีกว่า ผมก็เลยจะมาเอ่อทำคลิป สิ่งที่ควรหาไว้ก่อนที่จะอัปเดตนะครับ สิ่งที่ควรจะหาก่อนอัปเดตเนี่ยสิ่งแรกเลยนะที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการหาเพชรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ quest เพื่อหาเพชรหรือว่าจะ เอ เอฟ เค เพื่อหาเพชรอะไรก็ตามแต่นะครับ ผมว่าสิ่งนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าอัปเดตเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะต้องใช้เพชรในการสุ่มหาตัวละคร วิธีการหาเพชรก็มีหลากหลายวิธีนะครับ เราจะทำ quest หรือจะ เอ เอฟ เค ก็แล้วแต่ หรือว่าเราจะไปเล่นพวกอีเวนต์เพื่อให้ได้เพชรมาอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะมาในส่วนของสิ่งที่ควรหาในเรื่องเอ่อเรื่องที่สองนะครับก็คือการเล่นอีเวนต์เพื่อหาตัวละครที่เราอยากได้นะครับ เพราะว่า เอ่อการที่มันอัปเดตเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะเอาอีเวนต์ออกหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวเกมก็ไม่ได้แจ้งไว้ด้วยว่าอัปเดตเนี้ยจะเอาอะไรออกไหมหรือว่าจะ reset อะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้อะไรในตัวอีเวนต์ของฮาโลวีนเนี่ยก็รีบหาซะ เพราะว่ามันเป็นอีเวนต์เก่าแล้วตั้งแต่ก่อนที่เกมจะปิดด้วยซ้ำนะครับไอตัวอีเวนต์ฮาโลวีนหรือถ้าเกิดใครเอ่อไม่ได้ต้องการอะไรจากอีเวนต์ฮาโลวีนแล้วก็ไปเล่นอีเวนต์ใหม่เลย ก็จะประมาณเท่านี้นะครับสำหรับสิ่งที่ควรหาใน เรื่องที่สอง มาในส่วนของเรื่องที่สามในสิ่งที่ควรจะหาก่อนที่จะอัปเดตนะครับก็จะเป็นเรื่องของการหาเอ่อ Star Fruit เพื่อที่จะเอามา evo ตัวละครในอัปเดตเอ่ออัปเดตใหม่นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นอัปเดตไหนก็แล้วแต่นะครับไอ้ Star Fruit เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในการ หาเพื่อที่จะเอาไป evo ตัวละคร คือตอนที่เราว่างเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็มา ลงหาไว้นะครับ เรื่องนี้ผมก็พูดไปแล้วในคลิปที่ว่าสิ่งที่ควรทำนะครับในแต่ละวันของเอ่อ Anime Adventure นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเจ้าตัวของ Star Fruit เนี่ยเราก็ evo ตัวละครไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนมันก็จะ evo ไม่ได้หมดแหละ อย่างเช่นตัวของอัปเดตนี้ก็คืออย่างเช่นแบบฟรีเลนไอตัวเนี่ยไอตัวเนี่ยชื่ออะไรวะผมก็ลืมไปแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเนี่ยเราไม่มี Star Fruit เนี่ยเราก็ evo มันไม่ได้เราก็ใช้ตัวมันได้แบบว่าไม่เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่หาไว้ก่อนเนี่ย โคตรจะเสียเวลาเลยในการลงแต่ละครึ่งชั่วโมงเนี่ยต้องมานั่งรอนั่งรอ สู้กับการที่ว่าเราแบบว่า เล่นตั้งแต่แรกก่อนที่จะอัปเดตหาของเตรียมไว้แล้วเนี่ยเราก็จะได้ อีโวตัวละครแล้วเราก็จะได้ รู้ก่อนว่าตัวละครเนี่ยมันทำอะไรได้มันเป็นยังไงในการเล่นนะครับก็จะประมาณเท่านี้สำหรับเอ่อส่วนของที่สามในส่วนถัดมานะครับส่วนที่สี่ก็คือการเล่นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ หอคอยร้อยชั้นนะครับ Infinity Mansion Infinity Castle อะไรก็แล้วแต่นะครับ คือการเล่นหอคอยร้อยชั้นไต่หอให้ถึงชั้นที่หนึ่งร้อยนะครับเผื่อว่าเขาจะรีเอ่อตัวของหอคอยร้อยชั้นนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ไต่ก็รีบไต่ซะนะครับวันละสิบ ยี่สิบอะไรก็แล้วแต่สำหรับการลงหอคอยพยายามอย่าไปเล่นในวันสุดท้ายเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึก เอ่อ เหนื่อยล้ากับการเล่นนะครับจะทำให้เราเบื่อซะด้วย เล่นได้ตอนนี้ก็เล่นไปสัก วันละสิบ ยี่สิบด่านก็แล้วแต่นะครับหรือถ้าเกิดใครที่แบบว่าเล่นอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับอย่างเช่นแบบบุคคลที่เขาชอบไต่หอกันเนี่ย
Hello.
เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเพื่อที่เขาจะล่ารางวัลอะไรพวกนี้ก็จะประมาณเท่านี้นะครับในส่วนของเอ่อเรื่องที่สี่สำหรับสิ่งที่ควรจะทำเอ้ยสิ่งที่ควรจะหามาในส่วนที่ห้านะครับก็คือการหาทีมที่เอ่อเอาไว้ใช้เล่นใน อัปเดตถัดไปนะครับอย่างเช่นว่าคุณเอ่อ ยังเป็นผู้ใหม่อยู่เนี่ยยังไม่มีทีมนะครับเราก็ควรที่จะเล่นเนี่ยเพื่อพัฒนา ไอ ดี ตัวเองเพื่อให้แบบว่ามีตัวละครที่แบกตัวเองในอัปเดตถัดไปได้อะไรประมาณนี้นะครับอย่างเช่นทีมแบบทีมปัจจุบันก็อย่างเช่นเอาตัวละครจากอีเวนต์เนี่ยมาเล่นผมคิดว่าเนี่ยตัวละครจากอีเวนต์เนี่ยคือเอามาเล่นได้ทุกตัวเลยนะอย่างเช่นฟรีเลนเนี่ยก็คือเป็นตัววางแอร์และแถมตีตีได้ทั้งพื้นตีได้ทั้งแอร์อย่างเงี้ยก็คือเราสามารถที่จะเอามาเล่นได้แล้วแล้วมันก็จะมีประสิทธิภาพพอๆกับตัวละคร meta ณตอนนี้นะครับเราก็ไป อีโวตัวละครอะไรให้เรียบร้อยเพื่อให้แบบว่าทีมเรา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรพร้อมที่จะเล่นอัปเดตหน้าอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับในส่วนนี้ ส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการเล่น Battle Pass นะครับเล่น Battle Pass ให้มันเอ่อครบเพื่อที่เราจะได้ของไม่ว่าจะเป็นของสายฟรีหรือเจ้าของสายเติมเนี่ยของสายเติมก็จะได้คุ้มหน่อยเพราะเราได้ trait reroll มาเยอะมาก แล้วเราก็จะเอ่อได้ trait reroll เนี่ยเพื่อเก็บไว้ไปใช้กับตัวละครที่เรา อวยหรือว่าตัวละครที่เราชอบอะไรประมาณนี้หรือตัวละครไหนที่เป็น meta ที่แบบว่าควรที่จะสุ่มหา buff ดีๆให้มันอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบว่าเรามีเอ่อเป็น โฮมุระแล้วกันยกตัวอย่างเป็นโฮมุระสมมติผมมีโฮมุระอย่างเงี้ยแล้วผมไม่มี trait reroll เลยผมก็ไม่สามารถจะหา buff ดีๆให้มันได้อย่างตอนนี้ก็เป็น buff Reaper ก็ไม่ได้ดีที่สุดสำหรับตัวมัน buff ที่ดีที่สุดสำหรับไอตัวโฮมุระก็น่าจะเป็นพวก sniper หรือไม่ก็พวกดีวายอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมไม่เหลือ trait reroll แล้วเพราะผมเอาไปสุ่มหมดแล้วนะครับมันก็จะแบบว่า ถ้าเกิดว่าอัปเดตหน้ามันเป็นตัวอวยของผมเงี้ยแล้วผมไม่มี trait reroll อย่างเงี้ย ก็จะไม่มี trait reroll เอาไว้สุ่ม buff ให้ตัวอวยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นตัว Battle Pass ครบเนี่ยเราก็จะได้ตัว reroll มาเยอะมากนะครับในการสุ่มตัวละคร เออในการเอาไว้ใช้สุ่มหา buff ให้ตัวละครที่เราอวยในอัปเดตหน้า หรือจะเป็นอัปเดตไหนๆก็ตามนะครับ การเล่น Battle Pass เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ใครมีงบหน่อยก็เติมหา Battle Pass ก็ดีเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้ตัว Battle Pass แบบว่าราคาที่ถูกหน่อยเนี่ยก็ลองทักไปทางเพจของ Nemo Shop นะครับเผื่อเขาอาจจะมีการ gift game pass ให้ทุกคนในราคาที่ถูกลง ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับเอ่อเอ่อสิ่งที่ควรจะหาก่อนที่จะอัปเดตถัดไปของ Anime Adventure นะครับ สรุปเลยก็คือเราควรจะหาเพชรหา Star Fruit แล้วก็หาในสิ่งที่เราควรจะหาในอัปเดตนี้ให้ครบก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะอัปเดต แล้วก็การลงหอคอยก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ถึงอัปเดตหน้ามันจะยังไม่ได้รีแต่เราก็ควรที่จะเล่นไว้ก่อน จะได้ไม่เหนื่อย ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ